ประตูไม้สีแดงที่เห็นบ่อยๆ มันคืออะไร ไม่ว่าที่ไหนที่มีเทศกาลเกี่ยวกับประเทศญี่ปุ่น สิ่งที่เป็นเครื่องตกแต่งในงานที่ขาดไม่ได้ น่าจะเป็นประตูไม้สีแดงขนาดใหญ่ แต่รู้หรือไม่ว่าประตูสีแดงนั้นมีชื่อว่าอะไร และมีความหมายว่าอย่างไร ประตูนั้นมีชื่อเรียกว่าโทรี เกิดขึ้นจากลัทธิชินโต สร้างไว้เพื่อแบ่งเขตให้รู้ว่า เมื่อผ่านโทรีเข้าไปจะเป็นเขตศักดิ์สิทธิ์หรือเขตของเทพเจ้า แล้วส่วนมากจะสร้างไว้ทางเข้าวัด ส่วนชื่อว่าโทรีนั้น มีคันจิคำว่าโทริที่แปลว่านก เพราะแสดงถึงการสื่อสารกับเทพเจ้า โทรีที่มีชื่อเสียงมากที่สุดอยู่ที่จังหวัดเกียวโต มีชื่อว่าฟุชิมิโทรี ตำนานคือเทพอามาเทระสุเทพแห่งดวงอาทิตย์ และเทพซูซาโนโอเทพแห่งทะเลและพายุได้ทะเลาะกันอย่างรุนแรง เทพอามาเทระสุจึงเข้าไปหลบในถ้ำอามาโนะอิวาโตะเพื่อลงโทษน้องชาย ทำให้โลกตกอยู่ในความมืด คนทั้งโลกพากันเดือดร้อนเพราะขาดแสงสว่าง เหล่าเทพพยายามอ้อนวอนให้เธอออกมาแต่ก็ไม่สำเร็จ จนเทพีแห่งความรื่นเริงอามาโนะอุซึเมะจึงเกิดความคิดเอากระจกแขวนไว้กับต้นไม้ใกล้ๆให้หันหน้าเข้าหาถ้ำและจัดงานฉลองตอนแรกเธอเอาใบไม้กับดอกไม้เป็นเครื่องแต่งกาย แล้วเต้นรำบนอ่างน้ำที่คว่ำบนพื้น ก่อนจะแก้ผ้าเต้นรำ การกระทำของเธอทำให้เหล่าเทพสนุกสนานหัวเราะเสียงดัง จนเสียงเข้าไปในถ้ำ เทพอามาเทระสุอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น จึงแง้มหินออกมาดู และได้เห็นหน้าตัวเองสะท้อนในกระจก เกิดความตกใจเป็นอย่างมาก เทพอาเมโนทาจิคาระโอะเทพแห่งพละกำลังก็ดึงตัวเธอออกมาได้สำเร็จ แสงสว่างจึงกลับมาอีกครั้ง ประชาชนจึงสร้างประตูไม้ใหญ่เพื่อเป็นสัญลักษณ์และสืบทอดกันเรื่อยมา
ขอบคุณที่ติดตาม DooLUB Channel กับเรา วันนี้ชอบวิดีโอนี้หรือเปล่าครับ กดติดตามเราไว้เลยจะได้ไม่พลาดวิดีโอเจ๋งๆที่เราจะอัพให้นะครับ อยากให้เราพูดถึงเรื่องอะไรบ้างแสดงความคิดเห็นของคุณได้เลยใต้วิดีโอ แล้วเราจะพยายามหาเนื้อหาเจ๋งๆมาฝากให้คุณเร็วๆนี้ ขอบคุณครับ